เข้าสู่ช่วงที่ 2 นะคะ Top Biz Insight ในช่วงนี้ค่ะ มาดูผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจกันบ้างจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ ข้อมูลจากที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเคยคาดการณ์แล้วก็ประเมินก่อนหน้านี้ บอกว่าเศรษฐกิจของไทยก็น่าจะชะลอตัวต่ำแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆ อาจจะขยายตัวได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก ทางแบงก์ชาติเนี่ยประเมินไว้ประมาณ 2.3% เท่านั้นนะคะ แต่เราก็มีความคาดหวังว่าเราจะเปิดประเทศในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมเป็นต้นไป หลังจากมีการกระจายฉีดวัคซีนไปแล้ว แต่พอมาเจออีกระลอกนี้ถือว่าเป็นระลอกที่ 3 ของการระบาดของโควิด -19 เศรษฐกิจไทยจะถูกซ้ำเติมลงไปหนักกว่านี้อีกหรือไม่ ผลกระทบที่เราจะต้องเผชิญในโอกาสต่อไปจะเป็นอย่างไรกันบ้างคะพี่ต้น
ฮะก็ดูถ้าแนวโน้มนะ
ค่ะ
คำว่ายาแรงอาจจะต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่ามุมมองของผู้ที่คร่ำวอดอยู่กับตัวเลขมุมมองของผู้ที่อยู่ในแง่มุมของเศรษฐศาสตร์เขาจะคิดอย่างไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรา
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์ พลวิชัยอธิการบดีของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเราจะร่วมพูดคุยกันแต่อย่างที่ว่าถ้าลักษณะออกมาแบบนี้คุณเล็ก
ค่ะ ค่ะ
<coughs> ปีที่แล้วขณะที่เรายังไม่รู้จักโควิดเลย
ค่ะ
มีข่าวว่ามีโควิดเกิดขึ้นที่ประเทศจีน
เริ่มต้นเลย
เราพบผู้ติดเชื้อรายแรกถ้าผมจำไม่ผิดนะ 25 มกราคม
ค่ะ
2563 ที่เป็นชาวต่างชาติเดินทางเข้ามา
เดินทางเข้ามา
จากวันนั้นเนี่ยแล้วเราก็เริ่มล็อกดาวน์แบบ
แบบเต็มรูปแบบทั้งหมดเลย
เต็มรูปแบบเลยในเดือนมีนาคม
ค่ะ
ไปคลายล็อกเอาประมาณเดือนมิถุนายน
ค่ะ
ทีนี้รอบนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อเกิดในประเทศแล้วเป็นหลายร้อยด้วย
ค่ะ
เราจะเจอยาแรงอย่างล็อกดาวน์อีกไหมแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นหรือจะไม่เป็นอย่างนั้นอะไรจะเกิดขึ้นในเชิงเศรษฐกิจต่อจากนี้นะครับอาจารย์ธนวัฒน์อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ครับอาจารย์ธนวัฒน์ครับจากเอาพูดง่ายๆจากผลของโควิดที่ระบาดในรอบนี้ซึ่งว่ากันว่าเร็วแรงแล้วก็ครอบคลุมเป็นวงกว้างมากโอกาสที่เราจะเห็นยาแรงอย่างชนิดที่ว่าล็อกดาวน์สมบูรณ์แบบเหมือนปีที่แล้วเนี่ยมีโอกาสจะเกิดขึ้นอีกไหมฮะอาจารย์ครับ
ค่ะ
คือคงยากในการพูดนะครับก็คงจะต้องดูข้อมูลของการติดเชื้อเป็นสำคัญว่าถ้าการติดเชื้อเนี่ยวิ่งเข้าสู่ระดับทะลุ500นะครับ
ฮะ ครับ ฮะ
เร็วแล้วก็ต่อเนื่องกันหลายวันเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็มีเหตุที่เราอาจจะเจอการล็อกดาวน์ในกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าคนวิ่งคนติดเชื้อเนี่ยวิ่งเข้าสู่ระดับพันและเป็นระยะเวลายาวนานเราอาจจะเห็นการล็อกดาวน์ทั่วประเทศได้นะครับ
ครับ ครับ
อืม
เหตุผลที่ผมพูดตอนนี้เนี่ยก็คงจะต้องดูว่าจริงๆแล้วไวรัสครั้งนี้เนี่ยนะครับที่ติดเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์เดิมไหม มันรุนแรงขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับหรือว่าการแพร่กระจายเนี่ยมันรวดเร็วแค่ไหนเพราะว่าสิ่งที่เราสังเกตเห็นว่าจุดที่เป็น spreader คือ super spreader รอบใหม่เนี่ยมันดูเหมือนกันมันมาจากผับเป็นสำคัญนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ต้นตอเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมาจากใครเพราะว่าถ้าเป็นที่ตลาดมหาชัยเนี่ยเรารู้ว่าเรามาจากแรงงานต่างด้าวแล้วพอเราล็อกและคุมบริเวณปั๊บเนี่ยมันคลายเร็ว แต่ครั้งนี้เนี่ยพอเริ่มจากผับเนี่ยและการกระจายตัวเนี่ยมันกระจายไปค่อนข้างจะกว้างนะครับ
อืม
มันก็ต้องดูว่าการติดเชื้อเนี่ยเร็วและแรงแค่ไหนคงยากในการคุยแต่ว่าถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เพราะว่าเราต้องคุมคนติดเชื้อให้อยู่ก่อนไม่งั้น
ค่ะ
ครับ
เราจะคุมไม่อยู่นะครับในเรื่องของจำนวนเตียงหรืออุปกรณ์การแพทย์เพราะฉะนั้นต้องคุมให้อยู่อาจจะเจอสถานการณ์ของการคุมเข้มถ้าแพร่กระจายเร็วแต่ว่าถ้าแพร่กระจาย250แล้วค่อยๆคงที่แล้วค่อยๆลงเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องล็อก
ครับ ฮะ
ต้องดูจุดหลังสงกรานต์ด้วยนะครับว่าหลังสงกรานต์ที่เดินทางไปกันมาเนี่ยมันจะมีการแพร่กระจายอย่างต่อเนื่องแค่ไหนก็ต้องคุมเข้
ฮะ
ค่ะ
มดีๆครับ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับณขณะนี้เนี่ยเรากำลังเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับอาจารย์ซึ่งเป็นเทศกาลที่เฉลิมฉลองแล้วก็มีการจับจ่ายใช้สอยมากที่สุดอีกเทศกาลหนึ่งของไทยการที่มีการแพร่ระบาดแบบนี้เนี่ยผลกระทบไม่ว่าจะเรื่องของความเชื่อมั่นเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยอาจารย์มองว่าถ้าเร็วๆตอนนี้มีผลกระทบสักขนาดไหนครับ
ครับก็มีความเป็นไปได้นะครับตอนนี้มหาลัยการค้าไทยเองเนี่ยเราประเมินเบื้องต้นเร็วๆก็คือว่า คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่เราแถลงข่าวไปเนี่ยปกติการใช้จ่ายในช่วงสงกรานต์เนี่ยจะประมาณ 135,000 ล้านบาทโดยประมาณนะครับ
ฮะ
คนก็ระมัดระวังแล้วก็ชะลอการจับจ่ายใช้สอยก่อนที่มีข่าวคราวโควิดรอบนี้เนี่ยนะครับก็คิดว่าจะใช้ประมาณ 113,000 นะครับ
ครับ
แต่พอเจอสถานการณ์โควิดครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่จะต้องดูคือว่าหนึ่งเนี่ยมีการยกเลิกการเดินทางไหม ซึ่งเรายังไม่ได้ยินข่าวคราวนี้นะครับ สองเนี่ยการเดินทางออกไปต่างจังหวัดเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าการจองรถบขส.การจองตั๋วเครื่องบินอะไรต่างๆยังเป็นไปตามสถานการณ์ที่ไม่มีการ cancel นะครับเพราะฉะนั้นเราเองจะทำโพลเนี่ยเราเชื่อว่าคนยังออกไปต่างจังหวัดเพียงแต่ระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยและเดินทางออกไปเที่ยวแม้ว่าไม่มีเทศกาลสงกรานต์ที่มีการประกวดประคันหรือว่าการจัดอย่างเต็มที่เหมือนเดิมนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ถ้าจำนวนคนติดเชื้อโควิดนับจากนี้เนี่ยมันไม่เพิ่มและไม่มีสัญญาณเตือนภัยรุนแรงมากไปกว่านี้เนี่ย เราคิดว่าการจับจ่ายใช้สอยจะหายไปประมาณนะครับจากปัจจุบันที่เราประเมินเนี่ย 130,000 เนี่ยนะครับ 113,000 ล้านบาทเนี่ยจะหายไปประมาณ 10,000 ถึง 15,000 ล้านบาทก็จะเหลือใช้จ่ายประมาณ
อืม
100,000 ล้านฮะ
ฮะ
หายไปประมาณ
ค่ะ
10% นะครับ
ครับ
จากเหตุการณ์โควิดครั้งนี้ครับ
อืม
ฮะ
ค่ะค่ะการแพร่ระบาดในครั้งนี้ก็รอดูตัวเลขอย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าผู้ติดเชื้ออยู่ที่ระดับ 500 หรือไม่เกินไปกว่านี้ติดต่อกันสักระยะหนึ่งก็ไม่น่าจะถึงขั้นล็อกดาวน์แต่ว่าจากมาตรการล็อกดาวน์แบบ full option เมื่อปีที่แล้วนะคะอาจารย์หลายๆธุรกิจบอกว่ายังฟื้นได้ไม่เต็มร้อยถ้ามาเจอล็อกดาวน์อีกในระลอกนี้เขาจะทำยังไงดีอะคะ
ครับก็ต้องบอกว่าเหนื่อยนะครับอย่างที่บอกคือรัฐบาลเองก็เลือกที่จะให้เศรษฐกิจเนี่ยเดินหน้า
ค่ะ
พร้อมๆกับการควบคุมนะครับทางฝั่งการแพทย์บางรายก็จะบอกว่าเห็นไหมการคลายสถานการณ์แล้วก็พอเราปล่อยมันก็มีคนติดเชื้อเยอะเพราะสถานการณ์ของระดับประเทศเนี่ยความสำคัญก็คือว่า ต้องคุมโควิดให้อยู่ครับเพราะไม่งั้นการให้บริการทางการแพทย์เนี่ยมันจะเกินระดับควบคุมยังไงต้องคุมให้อยู่อาจจะมีการที่จะ ควบคุมในบางจุดเช่นพื้นที่สีแดงขายอาหารนะครับในกรอบที่เหมาะสมเวลาที่เหมาะสมไม่มีการดื่มแอลกอฮอล์เว้นระยะห่างต้องประชาสัมพันธ์หนักขึ้นนะครับอย่างที่บอกครับคือว่าตอนนี้ผมเชื่อว่าคนเฝ้าระวังและเราเห็นคนติดแพร่กระจายเชื้อตอนนี้มันหลากหลายเหลือเกินและแพร่ไปยังหลายจังหวัดนะครับ
อืม
ผมเชื่อว่าทางรัฐบาลเองคงจะเลือกในการประชาสัมพันธ์ข่าวและก็ควบคุมนะครับดูแลให้เข้มข้นขึ้นแต่ว่าจะ ไม่ล็อกดาวน์นะขนาดนี้นะครับถ้าตัวเลขสถิติเนี่ยคุมอยู่และไม่เกินทะลุ250
ฮะ
300หรือเกิน500เนี่ยผมเชื่อสถานการณ์จะค่อยเป็นค่อยไปแบบนี้นะครับเพียงแต่คุมเข้มหนักขึ้น
ครับ ครับ
อืม
ครับประมาณนั้นครับผมคิดว่ารัฐบาลยังไม่เลือกจะล็อกดาวน์เหมือนกับปี63ตอนมีนาถึงเมษายนนะครับ
ฮะ
อืม
อาจารย์ครับณขณะนี้สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยตัวเลขของที่ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเริ่มมีตัวเลขของการเลิกหรือว่ายกเลิกการเดินทางไปต่างจังหวัดในช่วงสงกรานต์ของคนไทยหรือยังครับอาจารย์ครับ
คือผมคิดว่าข่าวที่โครมครามและคือโครมที่เราจะเห็นว่าตั้งแต่ครม.เองก็กักบริเวณนะครับ
ฮะ
ศิลปินดารากักบริเวณเราจะเริ่มเห็นหลายคนเนี่ยติดเชื้อนะมันเป็นแค่ข่าวแค่วันสองวันที่ผ่านมา ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยข่าวที่คึกโครมขนาดนี้เป็นการเฝ้าระวังซึ่งคนตกใจมากเป็นเรื่องปกตินะครับ
อืม
แต่ว่าการส่งสัญญาณควบคุมการดูแลการดูสถิติการติดเชื้อการป้องกันเฝ้าระวังเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าประชาชนก็พยายามที่จะดูในเรื่องนี้อยู่ผมพยายามสอบถามคนที่มากที่สุดทั้งหลากหลายทั้งในส่วนของมหาวิทยาลัยและคนที่หลากหลายถามเด็กถามผู้ใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ยังยึดตามเดิมคือเดินทางกลับบ้าน
ฮะ
อืม
ครับ
ไปเที่ยวแต่ระมัดระวังเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้เรายังไม่ได้ยินนักธุรกิจของหอการค้าเนี่ยพูดถึงการ cancel นะครับ
ครับ
การยกเลิกการเดินทางเพราะฉะนั้นผม
ค่ะ
อืม
คิดว่าข้อมูลณวันนี้ยังไม่น่าจะยกเลิกการเดินทาง
ครับ
อืม
แต่ถ้าพัฒนาการจนถึงวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยมีความเข้มข้นขึ้นกว่านี้เนี่ยและรุนแรงขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าการยกเลิกการเดินทางจะเห็นนะครับ
ฮะ
อืม
อาจจะเป็นการเดินทางไปเช้าเย็นกลับนะครับมากขึ้นการไปเที่ยวไกลๆอาจจะมีการยกเลิกได้แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นสถิตินั้นครับ
ฮะ
ค่ะ
ตัวเลขจุดวิกฤตขั้นแรกก่อนอาจารย์ตัวเลขจุดวิกฤตเลยอาจารย์ยังคงยืนยันว่าถ้ามีผู้ติดเชื้อเกินกว่า500คนขึ้นไปต่อวันและติดต่อกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งนี่สักประมาณกี่วันครับอาจารย์ครับ
คืออย่างที่ผมเรียนนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยในการล็อกดาวน์ครั้งที่แล้วเท่าที่ทราบเวลาประชุมกับผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะยิ่งทางสาธารณสุขเนี่ยมันต้องดูจำนวนเตียงเป็นตัวตั้งนะครับ
ฮะ
แล้วอุปกรณ์การหายใจคือเครื่องช่วยหายใจ
ครับ
ซึ่งเราขาดแคลนไม่ได้จำนวนคนที่เข้าไปรักษาเนี่ยจะต้องมีจำนวนที่ไม่มากไปกว่าจำนวนเตียงนะครับมันจะต้องมีสถิติว่าคนจะอยู่ในโรงพยาบาลนานเท่าไหร่เชื้อนี้รุนแรงไหมต้องใช้เครื่องช่วยหายใจไหมหรือจะเป็น
อืม
hotel quarantine หรือว่าจะเป็น state quarantine ในจุดอื่นซึ่ง
ฮะ
อืม
ว่าทางการแพทย์เนี่ยเขาก็จะบริหารเนี่ยนะครับเพราะแน่นอนว่าจำนวนเตียงเนี่ยผมอาจจะไม่ทราบแน่นอนว่าในกรุงเทพมหานครในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเรามี
ค่ะ
หลายพันเตียงแค่ไหน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเรามีสถิติที่ตอนนั้นที่เราล็อกดาวน์ทั้งประเทศปีแล้วเนี่ยเนื่องจากเรากังวลว่าถ้าเราไม่คุมเร็วเนี่ยสถานการณ์ของการติดเชื้อมันจะเพิ่มขึ้นเร็ว ซึ่งถ้าสมมติว่ามันเป็นระยะเวลาของการเพิ่มขึ้นเป็น1เดือนเนี่ยแล้วมันเกิน 3-4 พันเตียงเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาของการตึงตัวของทางด้านเตียงได้เพราะฉะนั้นถ้าถามผมในเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิน500นะครับเป็นระยะเวลา15วันอันนี้มุมผมนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจข้อเท็จจริงต้องถามทางคุณหมอเนี่ยนะ
ครับ ฮะฮะ ครับ
ผมว่าสัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยถ้าเกิน500เนี่ยอันนี้น่าจะกังวลเพราะเราจะเห็นนะครับว่าตอนที่กรณีของมหาชัยเนี่ยเราจะมีสถานการณ์ที่เรามีการที่ติดเชื้อวันละ500เป็นเวลาหลายวัน
ฮะ
มันก็ต้องมีเข้าไปตรวจในเชิงรุกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยผมคิดว่าก็คงจะต้องมีมาตรการเข้มข้นขึ้นแหละครับถ้าติดเป็นหลัก500ขึ้นไปนะแต่ถ้าเป็นหลักพันเนี่ยผมว่านี้น่าห่วงเพราะว่ามันจะเติบโตในอัตราเร่งครับ
ครับ ครับ ครับอาจารย์ครับศักยภาพของรัฐบาลหรือกระเป๋าเงินของรัฐบาลเองไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่มาจากการเก็บภาษีหรือรายได้ที่มาจากการกู้เนี่ยยังพอที่จะปะทะปะทังสถานการณ์ของไวรัสโควิดไปได้อีกสักเท่าไหร่ครับอาจารย์พอมีตัวเลขไหมฮะ
อืมค่ะ
คือผมคิดว่ารัฐบาลเองเนี่ยยังพอกู้ได้นะครับเพิ่มเติมจากที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยน่าจะวงเงินเหลือค้างท่อเนี่ยประมาณ 3-4 แสนล้านบาท
ฮะ
อืมค่ะ
นะผมว่านั่นน่าจะเป็นสิ่งที่พอใช้ได้การกู้เพิ่มเนี่ยถ้าสมมติเศรษฐกิจมันค่อยๆโตเนี่ยรัฐบาลสามารถกู้เพิ่มอีกประมาณ 500,000 ถึง 1 ล้านล้าน
ครับ
น่าจะพยุงสถานการณ์ได้แต่อย่างที่ผมบอกครับก็คือว่าจุดแรกเนี่ยเราไม่รู้สถานการณ์ต้นทางว่าการติดเชื้อเนี่ยมันเยอะแค่ไหน
ฮะ
ถ้าการติดเชื้อเยอะนะครับและการล็อกดาวน์จะเกิดไหมล็อกดาวน์นานแค่ไหนมันจะมีผลทั้งหมดเลยเพราะว่าเราเนี่ยหวังว่าสิ่งจะฟื้นตัวจากการที่เราจะเริ่มเปิดนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาในช่วงเดือนกรกฎาคม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสมมติในช่วง2เดือนเนี่ยเราคุมได้ดีสถานการณ์เศรษฐกิจจะค่อยๆฟื้นไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม แต่ถ้าเราคุมไม่ดีเนี่ยเราอาจจะต้องเลื่อนในเรื่องของการเปิดประเทศที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาที่ภูเก็ตนะครับประมาณนั้น
ฮะ อืม
ค่ะกระทบเป็นลูกโซ่
ซึ่งเรื่องแบบนี้มันต้องรอดูข้อมูลของทางการติดเชื้อและการควบคุมนะฮะแต่ผมเชื่อว่าเรายังพอมีแรงในการที่จะนะครับพยุงเศรษฐกิจนะครับ
ฮะ
เพราะว่าการติดเชื้อเนี่ยต้องคอยคุมบริเวณดีๆเพราะว่าตอนนี้ส่งออกน่าจะเริ่มฟื้นถ้าเราสามารถเคลียร์ในเรื่องโรงงานให้ปลอดจากการติดเชื้อ การส่งออกจะเป็นปกติมาพยุงเศรษฐกิจถ้าการท่องเที่ยวมาจากในพื้นที่ที่เป็นเกาะเช่นภูเก็ตหรือสมุยนักท่องเที่ยววิ่งไปตรงจุดนั้นฉีดวัคซีนให้ครบที่พื้นที่เหล่านั้นนักท่องเที่ยวจะไม่ได้เข้ามาในส่วนกลางนะครับ
อ่า ขาธุรกิจก็เดินไปครับ
ค่ะ
จะไม่ได้ต้องมาเผชิญกับความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคนติดเชื้อนะครับเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจเนี่ยยังมีแรงหนุนอยู่จากการส่งออกและการท่องเที่ยวซึ่งเราสามารถดำเนินการได้เพราะฉะนั้นเรายังมีพลังในการเคลื่อนเศรษฐกิจอยู่ครับ
ฮะครับอาจารย์ครับครับได้ครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ขอบพระคุณค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยนะคะอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
คือถ้าฟังอย่างนี้นะ
ค่ะ
ก็ยังพอจะเหลือช่องเอาไว้อยู่
ในการกู้เงิน
ข้อแรก ก็ต้องไปดูก่อนว่าสถานการณ์ที่บอกว่าเร็วแรงกว้างครั้งนี้ไปเกือบทุกอาชีพเนี่ยนะคุณเล็ก
ค่ะ
ศักยภาพในการรองรับผู้ป่วยของเราอยู่ตรงไหน
อืมค่ะ
ถ้าอาจารย์พูดอันนี้มีเหตุผล
ค่ะ ค่ะ
แต่ปีที่แล้วเนี่ยผมจำได้ว่าล็อกดาวน์ทันทีเมื่อตัวเลขผู้ป่วยต่อวันตอนนั้นนะ
ค่ะค่ะ
188 ถ้าคุณเล็กจำได้นะแต่ปีนี้เราผ่านจุดนั้นมาเยอะแล้ว
อื มค่ะค่ะ ผ่านจุดนั้นมาแล้ว
เพราะว่าที่ระบาดที่มหาชัยที่สมุทรสาครวันละเป็นพันวันละเกือบพันก็มี
ค่ะ วันละเกือบพันก็มี
ตอนนี้250มา334 แต่ในขณะเดียวกันปีหนึ่งที่ผ่านมาเราก็ต้องยอมรับว่าเราก็ไม่ได้ประมาทเราก็คงจะเร่งศักยภาพการรองรับผู้ป่วยขึ้นมาด้วย
ค่ะ อืมใช่ค่ะแล้วก็
แต่ตรงนี้ไม่มีใครตอบได้จริงๆว่าเมื่อไหร่
ค่ะ ค่ะแล้วก็วัคซีนก็กระจายฉีดไปแล้วด้วยนะคะก็อีกหนึ่งความหวังค่ะพี่ต้น
แต่ตอนนี้ ถูกต้อง ตอนนี้คือเขาเรียกว่าตระหนกแต่ยังไม่ถึงกับเขาเรียกว่าตื่นกลัวยังมีความรู้สึกว่ายังคงเชื่อมั่นอยู่บ้างเพราะอาจารย์บอกว่าตอนนี้ถามใครก็ยังไม่ล้มแผนที่จะไปต่างจังหวัดสงกรานต์
ค่ะ ค่ะ เดินทางสงกรานต์นะค่ะค่ะ
นะฮะ แล้วครับ